สวัสดีครับ แอดดีใจมากเลย ได้กลับเข้าไปดูหนังในโรงหนังอีกครั้ง ห้า เดือนเต็มที่ไม่ได้ดูหนังในโรง feel ดูหนังในโรงมันใช่จริงๆนะ ดีใจที่ได้กลับไปสัมผัสประสบการณ์ทางภาพและเสียง ในแบบที่แอปสตรีมมิ่ง สิบ แอปก็เทียบไม่ได้ แต่ก็ต้อง save ตัวเองขั้นสุดเหมือนกัน ส่วนโรงหนังเขาก็ save เราอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว หายห่วงได้ครับ ดีใจต่อที่สองก็คือ แอดจะได้กลับมาทำคอนเทนต์รีวิวหนังมากขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วการรีวิวหนังเป็นจุดเริ่มต้นของช่องก็ว่าได้ สำหรับแฟนๆคอนเทนต์ Harry Potter อย่าเพิ่งตกใจไปครับ รับรองว่ายังมีให้ดูกันแบบยาวๆแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย เข้าเรื่องดีกว่าครับ เดือนนี้มีหนังมาเวลให้ดูสองเรื่องเน้นๆ เริ่มที่หนังฉายเดี่ยว Black Widow แล้วก็เรื่อง Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings เดือนพฤศจิกายนก็จะมี Eternal เรียกได้ว่าอัดแน่นสุดๆสำหรับแฟนๆหนังมาเวลนี่ยังไม่นับเรื่องอื่นๆที่ประเดประดังเข้ามาจนแทบดูไม่ทันนะครับ เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาแอดไปดู Black Widow มาครับ วันแรกเลยที่โรงหนังในกรุงเทพเปิด ด้วยความที่อ่านรีวิวมาแล้วบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าหนังเสมอตัว ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีมาก อยู่ในมาตรฐานของหนังมาเวลทั่วไป บางคนบอกว่าดีกว่ากัปตันมาเวลก็ว่ากันไปครับ พอแอดดูจบก็ตามนั้นเลยครับเป็นหนังมาเวลที่ดูได้ไม่เสียดายตังค์ แต่ก็ไม่ได้ประทับใจมาก เพราะว่ายังมีอีกหลายจุดที่คิดว่าควรจะดีได้กว่านี้ ส่วนที่บอกว่าดีกว่ากัปตันมาเวล อันนี้แอดไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ครับ เพราะแอดชอบกัปตันมาเวลนะ ส่วนตัวคิดว่าสูสีกันครับเรื่องย่อของ Black Widow แอดไม่ขอลงรายละเอียดนะ หลายคนน่าจะพอทราบกันดีอยู่แล้ว หลักๆก็คือหนังจะเล่าในช่วงไทม์ไลน์หนึ่งของนาตาชาโรมานอฟ ตอนที่ทีม Avengers แตกหักกับภารกิจสะสางอดีตอันมืดมนของตัวเอง ซึ่งหลังจากดูจบเอาส่วนที่ชอบก่อนนะครับ แอดชอบฉากเปิดเรื่องมากๆ ทำได้ดีและดูแตกต่างจากหนังมาเวลเรื่องก่อนๆ ดราม่าจัดๆเลยครับพอเข้าองค์สองก็ยังชอบอยู่ มีความเป็นหนังแอคชั่นสายลับหญิงที่ต้องหลบหนี แล้วก็หาทางกลับไปปิดบัญชีปัญหาเก่าๆของตัวเอง ส่วนฉากแอคชั่นก็สอบผ่านหมดเลย การต่อสู้แบบประชิดตัวยังคงเป็นเสน่ห์ของ Black Widow มีความเวอร์ไหม ก็มีนะครับ หลายฉากแอดรู้สึกได้ว่ามันจะเวอร์และเก่งไปไหน เวอร์แบบเวอร์จัดๆเลยครับ แต่ก็นะ หนังแอคชั่นที่ยืนอยู่บนพื้นฐานของหนังฮีโร่มาเวล ถ้าไม่เวอร์ก็คงจะไม่ได้ครับ การดำเนินเรื่องก็อย่างที่บอกไปครับ สององก์แรกของหนังได้ใจแอดไปเต็มๆ ทั้งปูมหลัง การกลับมาเผชิญหน้ากับครอบครัวเก่า การต่อสู้ระยะประชิด โดยเฉพาะการปะทะกันระหว่างนาตาชากับตัวร้ายทัสมาสเตอร์ ค่อนข้างโดนใจและสมศักดิ์ศรีตัวแม่แห่ง Avengers แต่พอเข้าองก์สามหนังกลับลดระดับความสนุกลงเรื่อยๆ ฉากท้ายเรื่องที่ควรจะพีคและน่าตื่นเต้นกว่านี้ กลับดูธรรมดาไม่ค่อยมีฉากเซอร์ไพรส์หรือฉากที่น่าจดจำเท่าไหร่ ทุกอย่างแทบจะคาดเดาได้ทั้งหมดครับ ฉากแอคชั่นวินาศสันตโรท้ายเรื่องก็เวอร์เกินเบอร์ไปมาก แอดแอบคิดว่าภารกิจใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงมีแค่ Black Widow จุดนี้ควรต้องมีทีม Avengers สักคนมาช่วยแล้วไหม แต่ก็นะ แค่นี้นาตาชาก็โดนแย่งซีนพออยู่แล้ว พูดถึงเรื่องแย่งซีนก็ต้องมาพูดถึงนักแสดงครับ สการ์เลตโจแฮนสัน เธอกลับมาเป็น Black Widow ได้อย่างสมศักดิ์ศรี ถึงแม้ว่าตัวละครจะมีจุดจบไปแล้ว ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบในแง่ของความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการของคนดูที่ไม่สามารถต่อยอดไปไกลได้ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าท้ายที่สุดแล้ว เธอจะเป็นเช่นไร แต่ถ้าในแง่ของการลงลึกในบทบาท ก็ต้องบอกว่าเธอสอบผ่านครับ อีกทั้งความสวยทะลุจอในวัย สามสิบหก ก็คือทำให้แอดละสายตาจากเธอไม่ได้เลยจริงๆครับ แต่ที่น่าเสียดายก็คือในเมื่อหนังเลือกที่จะเพิ่มตัวละครสมทบเข้ามาแบบเยอะจัดๆ แต่ในแง่ของการอำลาบทบาท Black Widow ก็ดูจะไม่ค่อยได้ใจแฟนๆ นาตาชาโรมานอฟสักเท่าไหร่ครับ แอดจำได้ว่าตั้งแต่ Avenger ภาคแรกออกฉายในปี สองพันสิบสอง นับตั้งแต่นั้นแอดก็รอคอยหนังเดี่ยวของเธอมาตลอด แต่พอได้สร้างเข้าจริงๆ กลับโดนตัวละครสมทบแย่งซีนไปเบาๆ จนน่าน้อยใจ แต่แอดก็เข้าใจได้นะครับในเรื่องของการส่งไม้ต่อ ฟลอเรนซ์ พิวโดดเด่นมากๆในบทเยเลนา เธอเข้าขาสุดๆกับนาตาชา ชอบสำเนียงการพูดในเรื่องมากๆ แถมยังมีมุกตลกสอดแทรกเข้ามาอย่างถูกจังหวะ แต่เรื่องของเสน่ห์เธอยังแพ้สกาเลตอยู่ครับ ต้องรอดูต่อไปว่ามาเวลจะพัฒนาตัวละครเยเลนาให้ไปได้ไกลแค่ไหน เดวิดฮาร์เบอร์กับบทบาทเรดการ์เดียน เป็นตัวละครที่คอยเบรกอารมณ์ของหนังได้ดี ราเชลไวส์ภรรยาตัวจริงของเจมส์บอนด์ในบทเมลิน่า ฝีมือยังเด็ดเหมือนเดิมครับ เธอทำให้ตัวละครเมลิน่าเป็นตัวละครที่ดูไม่น่าไว้วางใจ เสียดายที่ท้ายเรื่องดูจะเป็นสูตรสำเร็จไปสักหน่อย แต่ในเรื่องของความสวยก็คือสวยไม่ส่างในวัย ห้าสิบเอ็ด ปี ต้องบอกว่า Black Widow โชคร้ายครับ หนังมาในช่วงที่โควิดระบาดหนัก จนมาเวลต้องตัดสินใจเอาหนังลงสตรีมมิ่งทาง Disney Plus แล้วก็เกิดปัญหาวุ่นวายเรื่องค่าตอบแทนที่ควรจะได้จากโรงหนังของสกาเลตแต่เห็นว่าล่าสุดเธอกับดิสนีย์ได้เคลียร์กันนอกรอบแล้ว แล้วก็จบลงด้วยดี ส่วนในบ้านเราหนังเข้าฉายในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาครับ แล้วก็เตรียมสตรีมมิ่งทาง Disney Plus Hotstar ต่อเลยในวันที่ หก ตุลา ซึ่งก็ค่อนข้างจะเร็วมากเลย เพราะถ้าวัดกันเฉพาะตัวหนังเพรียวๆ แอดก็จะให้คะแนน Black Widow อยู่ที่ เจ็ด เต็ม สิบ พอครับ เป็นหนังที่เติมเต็มเรื่องราวของตัวละครได้ดีระดับหนึ่ง แต่รู้สึกว่ายังไม่เต็มอิ่มเท่าที่ควร รู้สึกว่าจุดจบของ Black Widow ควรจะได้รับการสรรเสริญมากกว่านี้ในหนังเดี่ยว แต่พอได้ดูในโรง ทั้งระบบภาพเอ่ย ระบบเสียงเอ่ย จากหนังแอคชั่นฮีโร่สายลับหญิงที่เกือบจะธรรมดาเรื่องหนึ่ง กลับกลายเป็นหนังที่ดูสนุกกว่าที่ควรจะเป็นขึ้นมาซะอย่างนั้น คะแนนที่จะให้ก็เลยดีดขึ้นมาเล็กน้อยอยู่ที่ แปด เต็ม สิบ ครับ ประสบการณ์การดูหนังในโรงภาพยนตร์ มันสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับตัวหนังได้จริงๆนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ต้องไปลองสัมผัสกันเองนะ อ๋อแล้วก็หนังมีหนึ่ง end credit ที่ไม่ได้ว้าวมากมายอะไรครับ เหมาะกับคนที่ดูซีรีส์ของทาง Marvel มาอยู่แล้ว จะ get เป็นพิเศษครับ ใครที่ไปดูมาแล้ว คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าชอบหรือไม่ชอบ คิดเห็นยังไงบอกกันได้นะครับ แต่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับแอดแล้วก็บ่นหนังด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ